รักหน่วยปราบมารต้าถัง ตอนที่สี่สิบเอ็ด ตอนนี้ก็เป็นการขึ้นภาคใหม่ของหนังสือแล้วนะครับ ภาคนี้มีชื่อภาคว่า คดีปริศนามารฟ้าภาคสาม <laughs> หมายถึงขึ้นเล่มที่สามนะก็จัดว่าเป็นภาคสามก็แล้วกัน คดีปริศนามารฟ้าตอนที่สี่สิบเอ็ด เสาะหาตราบาป คืนเดือนสามยามวสันต์หมอก ม่านหมอกชื้นแผ่คลุมทั่วเมืองฉางอันราวกับผ้าโปร่งบาง ช่วงบ่ายฝนตกพรำพรำทั่วทั้งเมืองชุ่มฉ่ำราวกับเพิ่งชำระล้าง ขับสีเขียวชอุ่มมีชีวิตชีวาบุปผานานาพันธุ์แต่งแต้มหยดน้ำฝน กลีบดอกร่วงหล่นเกลื่อนพื้นเม็ดฝนหยดลงจากชายคาบ้านเสียงเสียงดังติ๋งติ๋งติ๋ง ไอน้ำม้วนตัวเข้ามาภายในวังสิงชิ่งหยางกุ้ยเฟยนั่งเหยียดนอนอย่างเหม่อลอยบนเก้าอี้ยาวบุนวมหยางกัวจงนั่งอยู่อีกข้างหนึ่งในสภาพเปียกฝนไปครึ่งตัวใช้ผ้าไหมเช็ดนาฬิกาทราย ที่ทำจากแก้วฝังทองคำไปหนึ่งใบนี้สั่งมาจากท้องพระคลังของฟ่านเสียนตัวนาฬิกาแกะสลักเป็นรูปมังกรทองสง่างามห้าเล็บเกาะเกี่ยวถ้วยแก้วสองใบที่ปิดสนิทในกระป๋องแก้วบรรจุทรายสีเทาซึ่งเมื่อมองให้เห็นชัดจะเห็นว่าเป็นทรายละเอียดที่ผสมสีขาวกับสีดำ เติ้งทงเคยเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในใต้หล้าใครจะคิดว่า วันหนึ่งกลับอดอยากอยู่ข้างถนนชางหยางมีเกียรติยศชื่อเสียงมาทั้งชีวิตจุดจบกับหนีไม่พ้นโทษทัณฑ์ห้าม้าฉีกร่าง เลิกพูดเสียเถอะหยางกัวจงวางผ้าไหมลงหันมองหยางอี้หวนพูดหน้านิ้วมีประโยชน์อันใดอีกข้าร้อนใจเหลือเกินหยางอี้หวนพูดเสียงเครือท่านพี่ท่านไม่รู้หรือว่าผู้คนเขาพูดถึงเราว่าอย่างไรพวกเขาบอกว่าคนบ้านสกุลหยางคือปีศาจสายตาหยางกัวจงฉายแววโกรธหยางอี้หวนพูดอย่างไม่สบายใจยิ่ง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นทำไมทำไมหลี่จิ้งหลงก็แค่กล่าววาจาเพ้อเจ้อพลิกดำเป็นขาวบิดเบือนความจริงเท่านั้นหยางกัวจงพูดอย่างขุ่นเคืองหากเจ้าปล่อยวางเรื่องนี้ไม่ได้จะเป็นปัญหาใหญ่ของเราเสียมากกว่าท่านจะให้ข้าปล่อยวางเช่นไรล่ะหยางอี้หวนพูดเสียงเศร้าสร้อยนับแต่คืนนั้นข้าก็ฝันถึงต้าเจียบ่อยครั้ง ต้าเจียก็คือ หมายถึงพี่สาวคนโต ใบหน้านางเต็มไปด้วยโลหิตเร่งเร้าให้ข้าแก้แค้นแทนนางข้านึกว่าเรื่องทุกอย่างจะจบสิ้นลงแล้วสิ่งใดลืมได้ก็ลืมเลือนไปแต่ฝ่าบาทกลับท่านตรัสขึ้นมาว่าจะมีมารฟ้ากลับมาเกิดใหม่ในแผ่นดินต้าถังมารฟ้าหรือหยางกัวจงเค้นเสียงเราะเยาะพลางตั้งหน้าตั้งตาเช็ดนาฬิกาทรายมังกรทองใบนั้น ถ้าจะพิ หยางกัวจงสะบัดผ้าไหมหยางกุ้ยเฟยถอนหายใจและพูดเสียงแผ่วเบาพี่ชายตึกหยกหอทองคำก็ยังมีวันพังตลายต้นไม้ใหญ่ย่อมต้านลมจำต้องเตรียมตัวป้องกันไว้แต่เนิ่นๆเรื่องภูตผีปีศาจนั้นหยางกัวจงเอ่ยเป็นเพียงข่าวลือที่พวกคนโฉดเขลายกมาหลอกตนเองและผู้อื่นหากคาดเดาไม่ผิดหลี่จิงหลงคนนั้นสร้างแรงผลักดันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมาก็แค่เพราะอยากชูคอหายใจหลังจากถูกกดขี่มานานเท่านั้นหยางอี้หวนเงยหน้ามองผู้เป็นพี่ชายย่นคิ้วถามว่าอะหายใจอะไรเหรอหยางกัวจงพูดอย่างไม่ยีระว่าต้าถังไม่มีตำแหน่งกัวซือมานานเท่าใดแล้วหลี่เหิงจะสืบทอดราชบัลลังก์ ก็ย่อมต้องมีที่ปรึกษาของตนมารฟ้าลางร้ายภัยพิบัติอะไรนั่นนอกจากมุ่งโจมตีพวกเราแล้วยังจะมีเป้าประสงค์อันใดได้อีกกัวซือตำแหน่งราชครูที่ปรึกษาของจักรพรรดิ ดวงหน้างามพิลาสของหยางอี้หวนซีดเซียวหยางกัวจงเช็ดนาฬิกาทรายทองคำเสร็จสิ้นก็บรรจงปิดหีบไม้ตะโกใบหนึ่ง เปิดหีบไม้ตะโกใบหนึ่งออกมาวางใส่เรียบร้อยและพูดว่าอี้เอ๋อของเจ้าน่าจะมาแล้วหาจังหวะเหมาะสมขับไล่หลี่จิ้งหลงไปสาหยางอี้หวนลุกขึ้นอย่างอ้อยอิงหยางกัวจงคิดใคร่ครวญครู่หนึ่งและหันไปมองหยาดฝนนอกตำหนักเก๋อสู่ฮั่นส่งรายงานลับมาให้ข้าหลายเดือนก่อนตอนที่พวกเขาเตร็ดเตร่อยู่ที่เหลียงโจวเคยจับปีศาจตัวหนึ่งมาได้แต่ตอนนั้นรีบร้อนเดินทางจึงไม่ได้พาปีศาจตนนั้นไปด้วยภายหลังเก๋อสู่ฮั่นสืบทราบมาจนได้รู้เรื่องหนึ่งมีปีศาจตนหนึ่งแฝงอยู่ข้างกายหลี่จิงหลงด้วยเจ้าเดาซิว่าเป็นใคร ก็คือเด็กหนุ่มที่ชื่อคงหงจิ้นนั้นไงล่ะว่าไงนะหยางอี้หวนตื่นตกใจเป็นไปไม่ได้เมื่อก่อนท่านหมอคงยังเคยตรวจโรคให้ข้าเขาเป็นบิดาของคงหงจิ้น หยางกัวจงประคองกล่องไม้อย่างระวังพูดเสียงเนิบนาบเชื่อก็ช่างไม่เชื่อก็ช่างหากเป็นปีศาจก็ย่อมมีวันเปิดเผยร่างที่แท้จริงหลี่จิงหลงเจตนาปิดบังซ่อนเร้นคิดดูสิว่ายุยุครุ่งเรืองสงบสุขหมื่นแดนต่างเยี่ยมเยือนเช่นนี้เคยมีปีศาจเมื่อใดกัน หยางอี้หวนถอนหายใจเชื่องช้าหลังจากเขารับตำแหน่งจ้างซื่อหน่วยปราบมารเรื่องราวประหลาดพิสดารเกิดขึ้นไม่หยุดหย่อนบัดนี้พานมาสร้างเรื่องให้คนตื่นตกใจเสียอีก <laughs> เรื่องมารฟ้าก็เป็นเพียงฉากหน้าที่หลีเฮิงกับเขาสมรู้ร่วมคิดปั้นขึ้นมาเท่านั้นแหละเรื่องลึกลับที่เอาไว้กล่อมเด็กแบบนี้มีแต่ตาเฒ่างำเหงอหยางอี้หวนหน้าถอดสีตวาดว่าหุบปากหยางกัวเจิงหัวเราะหยัน <laughs> หลอกลวงเขาได้แต่หลอกข้าไม่ได้หรอกเจ้าคิดดูหากวันใดเปิดเผยขึ้นมาว่าหน่วยปราบมารคือแหล่งกำเนิดปีศาจเหล่านี้คนพวกนั้นจะจัดการเช่นไรเจ้าคิดว่าพี่สาวของเจ้าเป็นปีศาจจริงๆหรือหยางอี้หวนกลัดกลุ้มเรื่องนี้เออหยางกัวจงก้าวขึ้นหน้าเล็กน้อยลดเสียงต่ำลงข้าว่าอาจมิใช่เช่นนั้นหน่วยปราบมารล้วนแล้วแต่เป็นพวกนักเล่นกลในยุทธภพ ที่ใช้วิชาลวงตามาหลอกคนใครจะไปเชื่อว่าวิชาพรางตาเหล่านี้กลับหลอกลวงฝ่าบาทได้หยางอี้หวนรู้สึกหนาวสันหลังขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเรื่องฝ่าบาทยกให้เป็นหน้าที่เจ้าหน่วยปราบมารไม่ควรเก็บเอามาไว้อีกมิฉะนั้นจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่ไม่มีวันจบสิ้น หยางอี้หวนมองหน้าหยางกัวจงอย่างตะลึงหยางกัวจงพูดเสียงเท่านั้นพูดเพียงเท่านั้นจ้องตานางชั่วอึดใจก่อนพยักหน้าและเดินจากไปทิ้งให้หยางอี้หวนมือมองสายฝนยามฤดูวสันต์ที่พร่างพรมลงมานอกหน้าต่างณหน่วยปราบมารโม่รึเกินกับอาสือหน้าฉยงแยกย้ายไปทำคดีอาไท่ถามหงจิ้นกับลู่สวีว่าไปดื่มสุราที่ตลาดตะวันตกไหมหงจิ้นกับลู่สวีส่ายมือพร้อมกันอาไท่จึงออกไปหาเธอหลันตั๋วส่วนหลี่จิงหงออกไปข้างนอกครึ่งค่อนวันแล้วยังไม่กลับพวกเขาสองคนนั่งดื่มชาพลางมองฝนนอกชายคาไปไหนของเขากันนะหงจิ้นพูดกับตัวเองลู่สวีตอบว่าเมื่อคืนนี้วังหวาชิงที่เขาหลี่ซานมีปีศาจปรากฏตัวเห็นออกไปสืบสวนตั้งแต่เช้าตรู่แล้วตอนแรกหงจิ้นก็กระสับกระส่ายในใจกลัวว่าทุกคนจะซักถามเขาทำนองว่า ทำไมเจ้าถึงชอบจ้างสื่อล่ะเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นต่อไปพวกเจ้าอยู่ด้วยกันหรือไม่ นึกไม่ถึงว่าทุกคนกลับไม่แสดงทีท่าแปลกใจอะไรนอกจากคำพูดเย้าแหย่เล็กน้อยในช่วงต้นแล้วก็มองว่า หงจิ้นกับหลี่จิงหลงเป็นคู่กันโดยปริยายโม่หรือเกินเออข้าไม่เอ่ยถึงหลี่จิงหลงลู่สวีพูดด้วยสีหน้านิ่งเจ้าก็อย่าเอ่ยถึงเขาหงจิ้นก็อืมหงจิ้นจำต้องพยักหน้าทั้งสองคนต่างทำสัญญาใจรู้กันโดยไม่ต้องพูดลู่สวี นิ่งคิดพักหนึ่งกำลังเอ่ยถามเรื่องอื่นขึ้นมาจังหวะนั้นมีเสียงตะโกนจากข้างนอกว่าหลีจ้างซื่อหลีจ้างซื่ออยู่หรือไม่หงจิ้นเปิดประตูให้ผู้มาเยือนเข้ามาก็คือราชเลขาธิการขององค์รัชทายาทที่นำราชโองการมาส่งด้วยตัวเองหงจิ้นแจ้งว่าจ้างซื่อออกไปสืบคดีข้างนอกขอรับอย่างนั้นเจ้าก็รับแทนแล้วการเลขาธิการเอ่ยฝ่าบาทและวางบูรพาออกราชโองการ แต่งตั้งหลีจ้างซื่อเป็นโหแห่งยาตันโห ท่านโห บรรดาศักดิ์ราชรับมอบให้แก่สามัญชนท่านโหแห่งยาตัน ที่ผ่านมายาตันเป็นดินแดนแห้งแล้งมีแต่ทรายเหลืองใต้ดินล้วนเป็นสุสานของเหล่าผีดิบเดนตายการถวายบรรดาศักดิ์โหที่ยาตันนับว่าเป็นเรื่องไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลขาธิการผู้นั้นเอ่ยว่ายังมีคำสั่งมอบอำนาจและตราประทับมอบมาพร้อมกันคำสั่งแต่งตั้งโหทรงประกาศไปตลอดทั้งเส้นทางเหอซีแล้วทว่าหยาตันไร้ผู้คนอยู่อาศัยแจ้งข่าวโหหาเจียวอยู่แจ้งข่าวหา เจียโจที่ด่านอี้เหมินก็เพียงพอหมายความว่าอะไรลู่สุยพูดฉันข้าไม่เข้าใจเลยหงจิ้นพูดในหน่วยปราบมารเหลือเพียงผู้ไม่รู้ประสีประสาสองคนเฝ้าอยู่ทั้งสองมองหน้ากันและกันและรับราชโองการมาโดยไม่ได้กล่าวขอบพระทัย เลขาธิการพูดอย่างอ่อนใจว่าที่นี่ไม่มีผู้ใหญ่อยู่เลยหรือข้านี่แหละผู้ใหญ่หงจิ้นพูดอย่างโกรธโกรธข้าอายุสิบเจ็ดแล้วจะไม่ใช่ผู้ใหญ่ได้อย่างไรข้าสิบแปดลู่สุยพูดขึ้นมาแต่เขาเป็นพี่ข้า เลขาธิการก็งง เคยได้ยินมาบ้างว่าในหน่วยปราบมารมีแต่คนประหลาดวันนี้ได้ประจักษ์แก่ตาตนเองเขาไม่มีเวลาจะมาทักท้วงว่าเหตุใดคนอายุสิบเจ็ดจึงกลายเป็นพี่ชายคนอายุสิบแปดได้เขาอยากจัดการธุระให้เสร็จโดยไวมากกว่าจึงล้วงจดหมายฉบับหนึ่งออกมาบอกว่านี่เป็นจดหมายส่งมาจากเหอซีเจ้ารับไว้แล้วประทับตราหงเจี้ยนไม่มีตราประทับสุดท้ายจึงพิมพ์ลายนิ้วมือแทนเลขาธิการคนนั้นเดินกางร่มกลับไปรายงานที่พระราชวัง ลู่สวีเห็นบนจดหมายนั้นเขียนชื่อหงเจี้ยนจึงเอ่ยถามว่าของเจ้าเหรอ หงเจี้ยนฉีกจดหมายแล้วอุทานว่าเป็นน้าข้าเองเนื้อความในจดหมายล้วนเป็นเรื่องราวหลังแยกจากกันวันนั้นเขารีบร้อนเดินทางไปจึงไม่ทันได้พูดคุยแต่ดูจากจดหมายของเจียโจเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มีการเขียนตอบโต้มาบ้างแล้วคาดว่าคงจะเป็นหลี่จิ้งหลง ใช้นามของตัวเขาเขียนจดหมายไปขอเข้ามาหลักใหญ่ใจความในจดหมายของเจียโจก็คือจากกันคราวนี้ไม่รู้ว่าเมื่อใดจะพบกันอีกวันหน้าหากมีโอกาสจงมาเยี่ยมเยือนด่านอี้เหมินในช่วงที่อากาศไม่หนาวให้จงได้ หงจิ้นอธิบายให้ลู่สวีฟังว่าท่านน้าเป็นเพียงคนญาติคนเดียวของข้า ลู่สวีพยักหน้ารับทราบและพูดว่ามนุษย์นั้นแตกต่างกับพวกเราเมื่อลู่สวีพูดเช่นนี้ หงจิ้นก็ตระหนักถึงปัญหาหนึ่งขึ้นมาได้ตนเป็นร่างกึ่งปีศาจนั้นก็หมายความว่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกยาวนานมากแต่พวกหลี่จิงหลงล้วนเป็นมนุษย์แล้วจะทำเช่นไรเล่าลู่สวีไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่หยิบกระดาษอีกแผ่นหนึ่งขึ้นมาแล้วนี่ของใครกันนะนี่เป็นของอ๋องผีดิบหงเจี้ยนเห็นในจดหมายนั้นเขียนด้วย อักษรจ้วนเป็นระเบียบเรียบร้อยมีเพียงไม่กี่ตัวที่เขารู้จักขณะกำลังจะเปิดตำราเทียบดูข้างนอกมีคนเรียกอีกครั้งหลี่จ้างซื่อหลี่จ้างซื่ออักษรจ้วนเป็นรูปแบบอักษรจีนที่มีลักษณะแบบโบราณใช้มาตั้งแต่ยุคปลายราชวงศ์โจวตะวันตก หลี่จ้างซือหลี่จ้างซือหงเจิ้นนึกว่าเลขาธิการจากวังบูรพาวกกลับมาอีกรอบแต่เมื่อเปิดประตูดูกลับพบว่าเป็นชิงหวงหยงของศาลต้าหลี่กับเลขาคนหนึ่ง จ้างซื่ออยู่ไหมหวงหยงพูดด้วยสีหน้าร้อนรนหงจิ้นจำต้องอธิบายอีกครั้งส่วนลู่สวีได้แต่ยื่นหน้าออกมามองจากข้างหลังหงเจิ้นรู้ว่าคนผู้นี้เป็นผู้บังคับบัญชาของหลี่จิงหลงจึงเชิญเขาเข้ามาดื่มชาแต่หงหยงกลับใจร้อนเมื่อเรือเกินก็ไม่อยู่หรือพวกเขาจะกลับมาเมื่อไร ไม่ทราบขอรับหงจิ้นกับลู่สวีมองหวงหยงด้วยสีหน้าว่างเปล่าคงหงจิ้นตอนนี้ที่นี่ไม่มีผู้ใหญ่อยู่สักคนเลยหรือหวงหยงกวาดตามองไปรอบๆไม่มีขอรับ หงจิ้นกับลู่สวีตอบพร้อมเพรียงกันพวกเราเป็นแค่เด็กไม่รู้เรื่องรู้ราวลู่สวีพูดเสริมใช่ใช่ใช่หงหงจิ้นอธิบายกับหวงหยงตั้งแต่เกิดมาพวกข้าก็ถูกประตูหนีบศีรษะใช้การไม่ค่อยดีนักสืบคดีไม่ได้จับปีศาจก็ไม่ได้ได้แต่อยู่ที่นี่กินนอนไปวันๆรอความตายมีเรื่องอะไรก็อย่าบอกพวกข้าเลยขอรับลู่สวีพูด พวกข้าไม่อยากรู้เรื่องอะไรเลยสักนิดเดียวท่านรอจ้างซื่อกลับมาก็แล้วกันหงจิ้นพูดต่อหวงหยงฟังออกถึงในประยศประชันในยะประชดประชันในคำพูดนั้นจึงรีบบอกว่าไม่ได้หมายความเช่นนั้นทั้งสองโปรดโปรดตามข้ามาโอ้นี่อะไรกันโหแห่งยาตันแปลกแล้วทำไมถึงแต่งตั้งไปที่ยาตันล่ะ หวงหยงให้เลขารออยู่ข้างนอกส่วนตนเข้ามาในห้องโถงพอเหลือบเห็นคำสั่งแต่งตั้งหลี่จิงหลงแล้วพลันงุนงงไปชั่วขณะส่วนหงจิ้นกับลู่สวียืนข้างกันพร้อมเอียงศีรษะมองเขา ท่านทั้งสองหวงหยงรีบวิ่งมาที่นี่จนเหงื่อแตกเต็มแผ่นหลังข้าบอกเลยก็ได้เกิดเรื่องประหลาดขึ้นโปรดจงช่วยจัดการหงจิ้นติดตามหลี่จิงหลงไปที่ศาลต้าหลี่บ่อยๆหวงหยงเองก็รู้จักมักคุ้นเพียงแต่ส่วนใหญ่แล้วมักเห็นอีกฝ่ายเป็นผู้ติดตามหลี่จิงหลงเท่านั้นบัดนี้เรื่องราวใหญ่โตหวงหยงจึงปรับอารมณ์แล้วเริ่มเล่าขอเล่าตามตรงเลยก็แล้วกันเมื่อคืนนี้ที่สุสานหลวงเกิดเรื่องใหญ่ ทำไมหนังสือกลับหน้า หน้ามันกลับจบตอนพอดีเลยสั้นๆขอบคุณครับ